สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะสอนทิปเล็กๆ น้อยๆนะครับ Cool Tip นะครับ แล้วก็จะแนะนำ list ที่ผมใช้ US only นะครับ US only ก็คือตั้งตามได้ก็คือจะมีทอง EUR USD GBP USD USD JPY AUD USD NZD USD USD CHF USD CAD เป็นหลักคือตรงนี้นะครับ คือสามารถตั้งตามได้แต่คือตรงเนี้ย ตรงนี้คือเป็นหลัก ตรงนี้ครับ USD CAD USD CHF ตรงนี้ตั้งตามแค่นี้ เพราะอะไรถึงแนะนำตัว US only เพราะว่า มันกลับตัวเร็ว แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เคลื่อนตัวเร็วนะครับ คือหมายถึงว่าเวลาเราติดลบหรืออะไรเงี้ย มันสามารถฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่ USD นะครับ ลองดู ลองเอาไปฝึกดู ตั้งตามนี้เราลองใช้แค่ US only ดูนะครับผม ลองดูตามนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวานที่สอนคลิปที่แล้ว ลืมบอกไปว่าเวลาเราสร้าง limit order หรือ create order มันจะอยู่ในหน้า order ตรงนี้นะครับ ถ้ามันถึงจุดที่เราต้องราคาที่เราตั้งไว้ก็จะเปิดให้ ทีนี้เนี่ย วิธีตั้ง limit order อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราวิเคราะห์อยู่ในกราฟ โอเค เราวิเคราะห์อยู่ในกราฟ เราอยากตั้งที่ราคาตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ราคาตรงนี้ 14105 106 อะไรตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เรากดตรงนี้ได้เลยข้างล่างตรงกลางสุดที่จะเป็นรูปแฟ้มหรือว่ารูปตาราง list แล้วก็มีเครื่องหมายบวกกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด advanced หรือถ้าอยากเปิดปิดออเดอร์ หรือว่าถ้าอยากสร้างออเดอร์ณตอนนี้ก็สามารถกดได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะสร้าง limit ก็ไปที่ advanced แล้วก็ไปที่ limit ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเหมือนที่ทำเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเอาเป็น sell ที่ราคาเท่าไหร่ buy ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ย เราดูตะกี้ราคาเท่าไหร่นะ กดกลับไปกดที่กราฟเพื่อกลับไปนะครับ 14100เราก็ไปที่ advanced limit sell 14100 1 14100 นะครับ take profit เหมือนเดิมนะครับ3 pip 4 pip พอนะครับ ก็create order นะครับ141เนี่ย14100 1.14100นะครับ มันก็ขึ้นมานะครับผม นี้ มันจะยังไม่เปิดออเดอร์ให้เรานะครับ จนกว่ากราฟจะไปแตะตามราคานั้นนะครับนะครับ ตัวล่าสุดขึ้นมา แค่นี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันไปไกลแล้วมันไม่น่าได้แล้วมันตามออเดอร์ไม่ได้ไกลแล้วก็กด cancel ได้แล้วกดกากบาทขวามือตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ